นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ห้า วิธีการดูแลรถยนต์ให้เหมือนใหม่ สำหรับหลายๆคนรถยนต์นับเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมาก เมื่อซื้อแล้วคงยากที่จะดูแลรักษาให้อยู่กับเราไปนานๆ และดูเหมือนใหม่อยู่เสมอ เพื่อให้ภายนอกเงางามสะดุดตาเครื่องยนต์สามารถใช้การได้ดี เหมือนเพิ่งซื้อมาเราขอแนะนำ ห้า วิธีดูแลรถยนต์ให้เหมือนใหม่ ที่คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ผ้าคลุมรถช่วยปกป้องสี การดูแลรักษาสีของตัวรถยนต์เป็นอย่างดีจะทำให้รถของคุณคงสภาพเหมือนใหม่อยู่เสมอ ทำให้หลายๆคนล้างรถบ่อยเพื่อให้รถสะอาด แสดงให้เห็นสีสันสดใส แต่ว่าการล้างรถบ่อยๆนั้น จะทำให้รถยนต์ของคุณเกิดรอยได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรอยขนแมวที่มักจะมีให้เห็นกันจากการล้างรถที่บ่อยเกินไป ทางที่ดีควรล้างเพียงหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งเคล็ดลับการดูแลรักษาสีรถยนต์ของคุณนั้นทำได้ง่ายมากๆ เพียงแต่ต้องมีตัวช่วยเล็กน้อยนั้นก็คือ ผ้าคลุมรถนั่นเอง การใช้ผ้าคลุมรถทุกครั้งขณะจอดไว้เฉยๆ จะช่วยปกป้องรถของคุณจากฝุ่นควัน ขี้นก ยางต้นไม้ รวมไปถึงเศษหินหรือกิ่งไม้ต่างๆ ที่อาจจะมากระแทกจนทำให้เกิดรอยได้ โดยเลือกใช้ผ้าคลุมที่มีเนื้อเหนียวทนทานและไม่แข็งกระด้างจนขูดสีรถ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรักษาสภาพสีรถยนต์ของคุณให้สวยงามได้แล้ว ดูแลสมรรถนะรถยนต์ นอกจากภายนอกที่ดูสวยงามแล้ว สภาพเครื่องยนต์และสมรรถนะต่างๆ ก็ต้องดูแลให้ดีเช่นกัน ซึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องตรวจเช็คมีสองจุดดังนี้ ยางรถยนต์ ยางรถยนต์เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญที่ควรดูแลไม่ต่างจากด้านอื่นๆเลย เพราะนอกจากช่วยให้การขับขี่ไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนอีกด้วย ซึ่งวิธีดูแลยางนั้นสามารถทำได้ง่ายมากๆครับ เพียงแค่เช็คลมยางอย่างสม่ำเสมอ และหมั่นเติมลมให้พอดีก็จะช่วยป้องกันการสึกของยางได้เป็นอย่างดีครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนั้นก็เปรียบเสมือนระบบไหลเวียนเลือดของรถยนต์ มีหน้าที่หล่อลื่นชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ ช่วยระบายความร้อนลดอาการสึกหรอของรถ แต่หลายๆคนมักจะละเลยและไม่ยอมไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จึงเป็นสาเหตุทำให้เครื่องยนต์เสื่อมสภาพเร็วขึ้น และตามมาด้วยปัญหาจุกจิกต่างๆ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างน้อยทุกๆหนึ่งเดือน หรือหากใช้ไปมากๆ เปลี่ยนทุกสองสัปดาห์ได้จะยิ่งดีมากครับ ทั้งสองจุดนี้ เป็นจุดที่หลายๆคนชอบละเลยกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องใส่ใจตรวจดู เช่น รอยหยดรั่วของน้ำและน้ำมันต่างๆในใต้ท้องรถ ที่แม้จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อย แต่ก็ควรตรวจเช็คไว้ก่อนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดยิบย่อยที่เราอาจดูแลได้ไม่หมด ซึ่งต้องไม่ลืมที่จะพารถไปเจอช่าง ทำการเช็คระยะเพื่อความปลอดภัยทั้งรถยนต์ และผู้ขับขี่ อย่าลืมทำความสะอาดห้องโดยสาร นอกจากภายนอกที่ดูสะอาดตาและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพแล้ว การรักษาความสะอาดภายในก็เป็นสิ่งสำคัญที่ให้รถยนต์ของเราดูดียิ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่วางขา เบาะ หรือแม้กระทั่งแผงคอนโซลของรถก็สำคัญ โดยสามารถทำได้ง่ายๆด้วย สาม ขั้นตอน การทำความสะอาดดังนี้ หนึ่ง ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ทั่ว เครื่องดูดฝุ่นจะดูดเอาเศษฝุ่นที่ติดอยู่ในซอกลึกออกมาได้ แถมยังไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วรถด้วย โดยค่อยๆดูดตั้งแต่บริเวณคอนโซลรถไปจนถึงเบาะหลัง แล้วจึงดูดเอาฝุ่นบริเวณที่วางเท้า และต้องไม่ลืมที่จะดูดฝุ่นบริเวณพื้นใต้พรมเท้าด้วย ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดเช็ดทำความสะอาด ควรใช้น้ำสะอาดโดยไม่ต้องผสมน้ำยาเช็ด บิดผ้าให้หมาดๆจนเกือบแห้ง ระวังอย่าให้ผ้าเปียกเกินไป โดยให้เช็คเฉพาะส่วนคอนโซลหน้ารถและเบาะเท่านั้น ทำความสะอาดเครื่องหนัง การลงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องหนังปิดท้าย นอกจากทำให้บริเวณส่วนที่เป็นหนังดูเงางามแล้ว ยังช่วยป้องกันการแห้งกรอบและกราว แตกร้าวจากความร้อนของแสงแดดได้ โดยใช้เช็ดบริเวณคอนโซลและส่วนเบาะจนเงางาม หากเป็นเบาะแบบผ้า ไม่ต้องเช็ด หยุดพฤติกรรมทำร้ายรถ บรรทุกของหนักหรือบรรทุกคนเกิน หากจำเป็นต้องทำสักครั้ง ก็คงไม่ส่งผลเสียต่อรถมาก แต่ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆ ต่อให้รถของคุณแข็งแรงทนทานแค่ไหน แต่ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆอาจจะต้องเจอปัญหายางเสื่อม โช้คพังเร็วกว่าที่ควร ทางที่ดีไม่ควรนั่งบรรทุกคนเกินจำนวนที่นั่งของรถ และบรรทุกของไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม อีกสิ่งหนึ่งที่คนมีรถชอบทำกันก็คือ จอดรถทิ้งไว้ในที่แดดร้อนๆ ยิ่งเป็นแดดประเทศไทยที่ร้อนอย่างนี้ ยิ่งเป็นการเร่งให้เครื่องยนต์เสื่อมสภาพเร็วขึ้นไปอีกด้วย หากต้องไปเจอที่จอดแดดแรงๆบ่อยๆ แล้วขอแนะนำให้คุณใช้ผ้าคลุมรถเอาไว้จะสามารถช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่ง เลือกประกันรถยนต์ที่ดี แม้ว่าจะดูแลรถดีแค่ไหน แต่อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นได้เสมอ ซึ่งแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายและค่าใช้จ่ายไม่น้อย หากต้องจ่ายเงินซ่อมเองกับอู่รถทั่วไป คุณก็อาจจะไม่ได้รถที่สภาพดีเหมือนเดิมกลับคืนมา การใช้บริการกับประกันภัยรถยนต์ไว้ใจได้และมีคุณภาพ จะจัดการคืนสภาพรถยนต์ของคุณให้เหมือนเดิม ด้วยอู่ซ่อมคุณภาพที่คุณไว้ใจได้ แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า วิธีการดูแลรถยนต์ให้เหมือนใหม่ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือวิธีดูแลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ